สวัสดีครับท่านผู้ชมและพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทย และพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเต่านินจานะฮะจะมีเรื่องมาชี้แจง และก็ เรื่องรายละเอียด ของการตั้งนะฮะกลุ่มลำปางสร้างชาติและภาคเหนือสร้างชาติ <coughs> หลายคนได้เข้ามาถามผมนะฮะว่า เอ๊ะกลุ่มลำปางสร้างชาติเนี่ยนะกลุ่มภาคเหนือสร้างชาติเนี่ย มันคืออะไร นะฮะ และที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย มีเป้าหมายอย่างไรมีวัตถุประสงค์อย่างไรและมีความต้องการอย่างไรจุดหมายปลายทางคืออะไร นะครับ นั่นคือสิ่งที่หลายท่านสงสัย ก็ไม่ผิดนะฮะ เพราะแน่นอนนะอะไรที่เรา คิดว่าเราอยากร่วม หรือเราอยากจะ เข้าใจเราก็ต้องถาม มันเป็นปกติธรรมดา และหลายคนก็มองว่าทำไมต้องมาตั้งตอนนี้ ช่วงใกล้เลือกตั้งทำไมต้อง มาดำเนินการตรงนี้นะฮะ ที่ผ่านมาทำไมไม่มีการดำเนินการ อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า ความจริงทีมงานของเราเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผมเต่านินจาเนี่ย เราได้ทำตรงนี้มาเนี่ยนะฮะกว่า 20 ปีแล้ว นะครับกว่า 20 ปีนะฮะขอย้ำ และเราก็เดินงานของเรามาเรื่อยๆนะครับ ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างอยู่ที่หน่วยงานของรัฐอยู่ที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง แต่ตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาผมได้พบท่านสสสุธาประทีปณ ถลาง นะสสภูเก็ตเขตหนึ่ง ที่เป็นขวัญใจชาวภูเก็ตอยู่ทุกวันนี้นะครับ นอกจากนี้ยังเป็นขวัญใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกค่อนประเทศ เราก็ได้เดินงานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำกิน เรื่องบัตรของชาติพันธุ์เรื่องสิทธิเรื่องการขอสัญชาติ นะครับ ตลอดจนความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้าพี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการถูกรังแก การถูกยึดที่ยึดทางการ ถูกดำเนินคดีเรื่องของการรุกที่รุกป่า เราได้ดำเนินการดูแลแก้ไข ในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันตกและภาคอีสานอีกหลายจังหวัด และด้วยเหตุนี้เองฮะ ทางเราและทีมงานของเราจึงได้มีการ รวมพลังกัน ในการตั้ง ลำปางสร้างชาติ และภาคเหนือสร้างชาติ โดยมีผมเต่านินจามี คุณต้อยมีคุณลดาวันหรือตู มีท่านอดุลมีน้องดา นะและที่สำคัญก็มี คุณหมวยและคุณจิ๊ก มาเสริมทัพ ในการที่จะเดินหน้าและผลักดัน เหตุที่ต้องมาเสริมทัพแล้วก็ดำเนินการและเปิดตัวในครั้งนี้จริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่อะฮะมันเป็นเรื่องนานแล้ว ความมุ่งหมายของเราเนี่ยนะฮะมีท่านสะอาดอีกคนหนึ่งนะอดีตนายกอบต.ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ฮะเราเดินกันมานานแล้วแต่เพียงแต่ว่าเรามา เสริมทัพให้มันแข็งแกร่งขึ้น ทำงานให้มากขึ้น เป้าหมายและวัตถุประสงค์ของเราก็คือ 1. ต้องการช่วยเหลือดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ทำกินนะเรื่องสิทธิต่างๆเรื่องถูกรังแกเรื่องยึดที่ยึดทางเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐ ไปรังแก เรื่องของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งเรื่องที่ทำกินเรื่องสิทธิเรื่องบัตรเรื่องใบเรื่องการพัฒนาการศึกษาการรักษาพยาบาลและการยกระดับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหล่านี้ นะที่เราเรียกว่าชาติพันธุ์เนี่ยนะครับ ให้มีระดับทัดเทียมกับบุคคลทั่วๆไปในประเทศนี้ เพราะเราอยู่ในผืนแผ่นดินเดียวกันนั่นเอง และคำว่าชาติพันธุ์เนี่ยหลายคนยังสับสนหลายคนยังไม่เข้าใจ ว่าชาติพันธุ์ในประเทศไทยนะฮะจากการสำรวจของกระทรวงมหาดไทยบอกว่ามีเท่านั้นมีเท่านี้จริงๆแล้วที่ผมบอกว่ามี20กว่าล้านคนเนี่ย นะครับ อาจจะเกินด้วยซ้ำ อาจจะ30กว่าล้านคนหรือ40ล้านคนด้วยซ้ำไป ถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าคำว่าชาติพันธุ์เนี่ยนะฮะ อย่างสมมติเรายกตัวอย่างอย่างพี่น้องชาวมอญก็เป็นชาติพันธุ์นะฮะ และถามว่าพี่น้องชาวมอญเนี่ยแตกลูกแตกหลานไปอยู่ทั่วทิศทั่ว หัวระแหง นะครับ มันก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ เช่นเดียวกับไทยดำไทยลื้อไทยยองไทยเขมรนะฮะ ไทยใหญ่ นะกะเหรี่ยงว้าอาคาขมุนะฮะ มันอยู่ทั่วราชอาณาจักร เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าจะบอกว่า เราคนไทย คุณน่ะคือชาติพันธุ์ เราเองก็อาจจะเป็นชาติพันธุ์ผมถามว่าใครเป็นคนไทยแท้ๆ 100% บ้าง ที่พ่อแม่เกิดมาโดยที่ปู่ย่าตายายเนี่ยเกิดในพื้นที่จริงๆเป็นคนไทยจริงๆไม่มีเชื้อสายอื่นปน ลองยืนยันมาให้ผมดูสิครับ นะลองยืนยันมาให้ดู อย่างกับทุกวันเนี่ยนะฮะพี่น้องชาวจีนพ้นทะเล เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแตกลูกแตกหลานแตกการค้าแตกเป็นนักธุรกิจนักการค้านักการเมืองเยอะแยะมากมายในประเทศนั่นก็คือหนึ่งชาติพันธุ์นะครับ ชาติพันธุ์ชาวจีน เห็นไหมเพราะฉะนั้นคำว่าชาติพันธุ์เนี่ยนะมันรวมทุกชาติพันธุ์และกระจายไปอยู่ทุกพื้นที่ บางคนมองว่าชาติพันธุ์ก็คือคนบนดอยเท่านั้นไม่ใช่นะครับท่านเข้าใจผิด เพราะรัฐบาลเข้าใจผิด นักการเมืองเข้าใจผิดนักธุรกิจเข้าใจผิดนักวิชาการเข้าใจผิดมันจึงแก้ปัญหาไม่ได้ยังไงครับ และปัญหาที่แก้มาเนี่ย40 ปี50 ปี60 ปี100 ปี มันก็ย่ำอยู่ที่เดิม คนเหล่านี้ถูกหลอกมาโดยตลอดถูกเหมาว่าคนที่อยู่บนเขาบนดอยคือชาติพันธุ์ แต่คนที่ เป็นชาติพันธุ์มาอยู่ในเมืองมีการศึกษามีความรู้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นกลับไม่มองว่าเป็นชาติพันธุ์ นี่ไงฮะ เราแบ่งแยกโดยความคิด เราแบ่งแยกโดยการ ไม่คำนึงถึงความเป็นจริงที่มันเป็นอยู่ ด้วยเหตุดังกล่าวพี่น้องชาติพันธุ์ ที่ถูกมองว่าเป็นกะเหรี่ยงเป็นม้งเป็นเย้าเป็นอาขาเป็นว้าเนี่ยอยู่บนดอยเนี่ย แยกเป็นกลุ่มเลยกลุ่มนี้คือชาติพันธุ์ก็จะมองพุ่งเป้าไปตรงนี้อย่างเดียว นะเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือหรือการดูแลแก้ไขปัญหา อะไรต่อมีอะไรให้เขาเนี่ยนะฮะเราก็จะทอดทิ้งมาโดยตลอดและกลายเป็นเหยื่อทั้งเรื่องของการค้ามนุษย์เรื่องของการถูกรีดถูกไถถูกข่มถูกขู่ถูกบีบบังคับมาโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และแน่นอนฮะการเลือกตั้ง เขาเหล่านี้ชาติพันธุ์เหล่านี้ทั้งในเมืองนอกเมืองกระจายไปทั่วประเทศเนี่ยหลายเผ่าพันธุ์อย่างที่ผมว่ามาเนี่ย มีพลังเป็น10 ล้าน20 ล้านคน แต่คนเหล่านี้ถูกหลอกมาโดยตลอดหลอกยังไงถ้าเลือกผมเป็นสสผมจะมาทำนั่นทำนี่ทำนู่นนะครับแต่พอมันได้เป็นมันไม่เคยสนใจเลย เผลอๆเจอกันในตลาดมันยังไม่รู้จัก นี่คือพฤติกรรมของนักการเมืองเก่าๆนักการเมืองที่ทำงาน แบบเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้และก็หลอกลวงประชาชนมาโดยตลอด ระยะเวลาหลายสิบปี50 ปี100 ปี ก็เหมือนเดิม ปัจจุบันก็มีนักการเมืองมีสส มีพรรคการเมือง ที่อยู่ใน เขตพื้นที่ของชาติพันธุ์มี อยู่ในพื้นที่ธุรกันดารมี แต่คนเหล่านี้ทำอะไรบ้างเรื่องบัตรเรื่องใบเรื่องสิทธิการโกหกหลอกลวงการ ถูกข้าราชการรังแกก็ยังมีอยู่ นะฮะคดีอยู่ที่ผมเนี่ยหลายคดีครับ เราเดินกันมาเราช่วยเหลือกันมาหลายเรื่อง และเราไม่เคยเรียกร้องเงินทองใดๆทั้งสิ้น นะครับไม่เหมือนกับหน่วยงานต่างๆหรือองค์กรต่างๆ พอเข้ามาจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็เรียกรับเงิน แต่เราไม่ใช่ นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราเดินงานตรงนี้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน เราต้องการที่จะให้ภาพการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนและคนทุกชาติพันธุ์เนี่ยให้มันมากขึ้น และกระจายให้กว้างขึ้นรวดเร็วขึ้นได้ข้อมูลมากขึ้นเร็วขึ้น เราจึงตั้งกลุ่ม ลำปางสร้างชาติและภาคเหนือสร้างชาติขึ้นมานี่คือเหตุผลครับ ดังนั้นกลุ่มของเราต้องการ ดำเนินการก็คือการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนทุกข์ยาก พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความลำบากไม่ได้รับความเป็นธรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับที่เราเข้ามาดำเนินการและเราตั้งกลุ่มกันขึ้นมา อย่างที่หลายคนถามว่าทำไมต้องตั้งช่วงที่จะมีการเลือกตั้งทำไมต้องตั้ง ในช่วงที่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เราทำกันมานานแล้วครับ แต่ที่มาเปิดตัวณเวลานี้เพียงเพื่อที่จะบอกว่าระวังการเลือกตั้งครับ ระวังยังไง มีสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งไอ้นักการเมืองที่เสนอหน้าอยากจะเป็นสสเนี่ย ก่อนที่เขาเป็นรัฐบาลกันแล้วมันอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า มันช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนยามที่เดือดร้อนหรือไม่ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างจังหวัดลำปางก็แล้วกันไปยกตัวอย่างจังหวัดอื่นเดี๋ยวเขาจะด่าเมียพ่อเอา อย่างจังหวัดลำปางอำเภอแม่เมาะมีกลุ่มชาติพันธุ์ถูกทอดทิ้งมา 40-50 ปีเขามาอยู่ที่บ้านจำปุยเนี่ยก่อนที่จะเป็นหมู่บ้านก่อนที่จะ ได้แยกมาเป็น ตำบลนั้นตำบลนี้ด้วยซ้ำ แต่พอมีหมู่บ้านเข้าไปมีคนมาอยู่เยอะมากขึ้น กลายเป็นเขาเป็นกลุ่มชนกลุ่มน้อยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ถูกทอดทิ้ง ไม่ได้รับการดูแลแก้ไขเรื่องบัตรเรื่องใบใดๆทั้งสิ้น ถามว่าในพื้นที่มีสสไหมมี มีสทไหมมีมีสจไหมมีมีนายอำเภอไหมมีมีผู้ว่าไหมมีครับ แต่คนเหล่านี้ไม่เคยใส่ใจ ไม่เคยดูแลแก้ไข จนกระทั่งมาร้องเรียนที่เราดำเนินการให้ แล้วเขาเหล่านี้ ได้ถ่ายบัตรเบื้องต้นแล้วครับ คือบัตรชาติพันธุ์ และนำไปสู่ในอนาคตก็คือสัญชาติ มันจะต้องมีจุดเริ่มต้นครับ ถ้าไม่มีนับหนึ่งมันจะนับ10ทีเดียวไม่ได้ ก็ยังดีกว่าถูกทอดทิ้ง นะอย่างไร้ความหมาย เหมือนหมาตัวหนึ่งอย่างเนี้ยเขาเป็นมนุษย์ไหมครับเขาเป็นมนุษย์เขาเป็นคนเหมือนเรา เขาอพยพมาอยู่ก่อนเราด้วยซ้ำ ในโลกนี้ในประเทศไทยเนี่ยไม่มีไทยแท้ๆหรอกครับมันปะปนกันทั้งคนชาติพันธุ์นู้นชาติพันธุ์นี้ นะฮะ สายเลือด มันสารวนอยู่ด้วยกันเนี่ย นะครับ ประเด็นที่สอง ที่อำเภอ วังเหนืออำเภอแจ้ห่มและอีกหลายอำเภอปัญหาเรื่องที่ทำกิน มีปัญหาของจังหวัดลำปางไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอแม่เมาะด้วยก็ตามเนี่ย นะมาเป็น 10-20 ปี มีสสไหมครับมีทุกอย่างอย่างที่ผมพูด แต่ก็ไม่มีใครดำเนินการ และเมื่อเรื่องมาถึงเราท่านสสสุธาประทีปณ ถลางในฐานะรองประธานกรรมาธิการปปช.ก็เข้ามาดำเนินการ นะครับ ประหนึ่งเป็นตัวแทนของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เห็นไหมครับว่า คนสองคนนี้ทำเพื่อประชาชน คนหนึ่งลงพื้นที่ดำเนินการอีกมีปัญหาส่งเรื่องขึ้นไป ท่านมีอำนาจในฐานะนายกท่านสั่งการลงมาแล้วถามว่าก่อนหน้านั้นทำไหมทำมากว่า3 ปีแล้ว แล้วก่อนหน้านู้นล่ะพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลคสช.มาทำไมไม่ทำก็ถามว่ามีหมาตัวไหนรายงานเรื่องจริงให้กับท่านบ้าง ไม่ว่าข้าราชการไม่ว่านักการเมืองในพื้นที่มีแต่คอยกัดคอยด่าคอยฟัดคอยเห่าคอยหอน คอยทำลายอย่างเดียว แล้วในขณะที่มันทำลายเนี่ยมันก็ไม่ทำเหี้ยอะไรสักอย่างเหมือนกัน แต่พอเขาทำเนี่ย ก็ยังบอกว่าไม่ดี ประยุทธ์เป็นมา8 ปี นะประเทศชาติเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างโน้น ผมไม่ได้เข้าข้างใครฮะผมไม่ใช่นักการเมือง ผมไม่ใช่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ แต่ที่ผมพูดวันนี้เนี่ยไม่ได้เอาใจใคร ไม่ได้ชมเชยใครแต่เอาความจริงมาบอกว่าการที่เราตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อที่จะเป็นปากเป็นเสียงรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากส่วนราชการจากกลุ่มนายทุนจากนักการเมือง นำเรื่องไปให้ท่าน ท่านก็สั่งลงมาแก้ อย่างอำเภอวังเหนืออย่างไรเรื่องที่ทำกินเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมว่า วังเหนือถูกแจ้งความเป็น 10-20 ราย มีหมาตัวไหนเข้าไปช่วยบ้างไอ้นักการเมืองที่ว่า จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดลำพูนจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านและอีกหลายจังหวัดในภาคเหนือเนี่ย ถามว่าทุกจังหวัดมีนักการเมือง แล้วมันทำหาเหวอะไรกันครับมันช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องหรือไม่ ไม่ช่วย แต่ถึงเวลาณเวลานี้พรรคนั้นก็เข้าไปหาชาติพันธุ์พรรคนี้ก็เข้าไปหาชาติพันธุ์เพียงเพื่อที่จะไปหลอกชาติพันธุ์ว่าให้เลือกพรรคผมนะถ้าผมได้เป็นรัฐบาลผมได้เป็นสสแล้วผมจะช่วยท่านก็ไอหาเต่านินจาไม่ได้มีตำแหน่งเหี้ยอะไรเลยกูยังช่วยกูยังทำ แล้วพวกมึงมีเงินมากกว่ากูอีกไอ้บางพรรคมีเงินเป็นหมื่นล้าน แล้วทำไมไม่ช่วยประชาชนล่ะครับ อย่าบอกนะว่าเป็นฝ่ายค้านช่วยอะไรไม่ได้เป็นฝ่ายค้านน่ะการช่วยประชาชนได้มากกว่าด้วยซ้ำช่วยยังไงคุณลงพื้นที่รับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนจากชาวบ้าน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม นะครับและคุณก็เอาเรื่องไปให้รัฐบาลเพราะคุณอยู่ในสภาเดียวกัน ถ้ารัฐบาลแก้ท่านก็ได้หน้าท่านก็ได้คะแนนเสียงนะ ชาวบ้านก็ได้รับการช่วยเหลือ ถ้ารัฐบาลไม่แก้เพราะเห็นว่าเป็นพรรคฝ่ายค้านนำเรื่องมาให้ท่านเอาเรื่องทั้งหมดนั้นไปอภิปรายในสภา เมื่อท่านอภิปรายในสภาเนี่ยนะครับรัฐบาลทั้งรัฐบาลเนี่ยตายโหงตายหาคาสภาเลยแค่นี้ก็สมองคิดกันไม่เป็น ไอทีในสภาไปด่าสรรหาคำพูดแรงๆคำพูดหาเหวไม่รู้มาด่ากันในสภาเนี่ยโกหกตอแหลกันล่อนปลิ้นปล้อน ไอ้แบบนี้ทำเป็น เพราะอะไร เพราะนักการเมืองอย่างพวกคุณเนี่ยไม่ได้ใช้สมองคิดแต่ใช้ส้นตีนคิดไง บ้านเมืองมันถึงเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าช่วยกันมองจุดศูนย์กลางว่าประชาชนคือศูนย์กลางของประเทศ จะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยหรือไม่ประชาธิปไตยไม่เกี่ยวคำว่าประชาธิปไตยของคุณคืออะไรช่วยอธิบายให้กูเนี่ยเต่านินจาโง่โง่อย่างกูเนี่ยฟังหน่อยไอ้เหี้ยกูเห็นมึงพูดกันอยู่ตลอดเวลา นะมึงพูดกันอยู่ตลอดเวลาประชาธิปไตยประชาธิปไตย ประชาธิปไตยอย่างพ่อมึงอเมริกาเนี่ยแล้วไปรุกรานประเทศนู้นรุกรานประเทศนี้อย่างนี้แหละครับประชาธิปไตยสร้างความเดือดร้อนไปทั่วอย่างนี้แหละครับแบ่งแยกประชาชนไอ้บ้างก็จะล้มเจ้า นะไอ้บ้างก็จะเอาพ่อกลับบ้านประชาธิปไตยเขาทำอย่างนี้แหละครับตรงไหนละที่มึงพูดถึงประชาชนบ้าง นะครับ แหมขึ้นป้ายเพิ่มไอ้นี่700ไอ้นั่นเดือนละ ค่าแรง600ไอ้นี่บอกจะให้คนชรา 3,000 ก็แล้วประชาชนคนรากหญ้าที่มันต้องกินต้องใช้ต้องอยู่เนี่ย สิ่งที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเรื่องที่ทำกินเรื่องแหล่งน้ำเรื่องสิทธิเรื่องบัตรเรื่องใบเรื่องการรักษาพยาบาล เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ กูไม่เห็นพวกมึงพูดเหี้ยอะไรกันเลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมถึงบอกว่า วันนี้ต้องชี้แจง ว่ากลุ่ม ลำปางนะฮะกับกลุ่มภาคเหนือสร้างชาติเนี่ย ตั้งมาเพื่ออะไรเพื่อการนี้ไงครับ เพื่อเป็นปากเป็นเสียงช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนมีการต่อยอดมีการเพิ่มทีมงานมีการรับเรื่องราวให้มากขึ้น เพื่อจะนำไปสู่การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นมองดูคิดพิจารณาใช้สมองคิด อย่าใช้ส้นตีนคิดแทนสมองอย่าเอาสมองไปเดินแทนส้นตีนนะฮะมันก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าคิดอย่างนี้ เอาส้นตีนคิดแทนสมองเอาสมองไปเดินแทนส้นตีนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับประเทศชาติก็จะเป็นอย่างนี้ประชาชนก็จะถูกหลอกลวงมาโดยตลอด และก็ต่อเนื่องไปอีกยาว ประชาชนก็เช่นเดียวกันนะอย่าเห็นแก่เงิน อย่าเห็นแก่ตัวอย่าขายชาติด้วยตัวเราเพื่อไปสนับสนุนโจรให้เข้ามานั่งบริหารประเทศเป็นสสเป็นนักการเมือง นี่คือสิ่งที่ผมต้องมาอธิบายในวันนี้ ขออธิบายเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันเทปหน้าวันนี้สวัสดีครับ